สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 16 นะคะ มกราคม 2567 นะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆ ที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้ พี่น้องท่านไหนที่ต้องการอุดหนุนนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของคุณป้าหมอทัก ID ไลน์นะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะของทานเล่นนะคะ ผลไม้อบแห้งนะคะ จากตลาดกิมหยงหาดใหญ่นะคะ พี่น้องจ๋านะของพี่น้องในช่องนี้เลยนะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะ แล้วก็ธูปปู่นะคะ เวสสุวรรณและก็ธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคะ พี่น้องจ๋านะทำบุญร่วมกันมา แล้วก็พี่น้องที่สั่งมานะคะเมื่อวานนะคะ คุณป้าหมอ จะส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะส่งเป็นรอบเนาะแล้วก็คิดว่าวันสองวันก็คงจะถึงนะคะ พี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วพี่น้องที่อุดหนุนกันมานะคะขอขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นไงคะสุขภาพเป็นไงบ้างนะคะสามดาบดูว่าไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะเกี่ยวกับหัวใจนะคะ พี่น้องคะความดันไขมัน แล้วก็ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูดีๆนะดูว่าจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเห็นไหมคะนี่นะคะผิดหวังหกหักผิดหวังรักคุดนี่นะคะ หรือไม่ก็นะมีความรู้สึกว่าผิดหวังกันก่อนหน้านี้ก็อาจจะคุยกันต่อได้นะคะ พี่น้องคะปราณีประนอมได้นะ5ถ้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานป้าหมอว่าดีนะคะ ขึ้นไพ่1ไม้เท้า นั่นหมายความว่าการงานโดดเด่นนะคะ โดดเด่นมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสเปิดกิจการใหม่นะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ พี่น้องจ๋าในเรื่องของการที่จะมีปากมีเสียงกันกับบริวารในครอบครัวในบ้านในช่องนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารในที่ทำงานนะคะตั้งแต่ระดับหัวหน้าลงมาพี่น้องวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข35แล้วก็16ค่ะ3516ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนยังคงเป็นนะคะ ราชาไม้เท้าอยู่ ยังคงเป็นราชาไม้เท้าอยู่นะคะ การงานยังโดดเด่นอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ พี่น้องวันจันทร์ถือว่างานยังดีนะคะ พี่น้องคะยังควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดีดูแลบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน ก็มีเม็ดเงินเข้ามาค่ะในวันพรุ่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายก็ตามนะคะ ทุกการเดินทางของพี่น้องวันจันทร์นะคะ ก็จะมีเม็ดเงินนะคะ นะตลอดการเดินทาง แล้วก็ทุกอย่างที่ได้ตั้งใจทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือปีก่อนนั้นก็จะส่งผลแล้วนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ส่งผลทีละเรื่องนะคะ ได้คำตอบทีละเรื่องนะคะไปถึงดวงดาวนั่นเอง ใครที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่นะคะ ก็อย่าได้กังวลค่ะนะคะ โชคดีมีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตเข้ามือเนาะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข5 4นะคะแล้วก็17ค่ะ5 4 1 7ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเทพแห่งเวทมนต์คิดการอะไรรู้สึกว่าจะแม่นยำอยู่นะคะวางแผนอะไรก็ลงมือทำได้เลยนะคะจะเป็นจริงนะคะพี่น้องคะนี่ผลักดันตัวเองเข้านะคะสมองเป็นเลิศนะคะสติปัญญาเป็นเลิศนะคะเรื่องของกิจการเรื่องของลูกค้านะคะเรื่องของหุ้นส่วนดีค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะและก็พี่น้องวันอังคารบางท่านนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะคะเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาปวดเนื้อปวดตัวนะคะพี่น้องคะและอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องวันอังคารค่ะไม่ใช่เรื่องเองอย่ายุ่งนะคะอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาส่วนเรื่องการเงินนั้นดีค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ รู้จักที่จะประหยัดอดออมและก็เก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข12แล้วก็88ค่ะ12 88ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันเอาไปไหนคะนะคะเดินทางอย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องคะยังไม่มีแปลนนะคะขับรถขับราระมัดระวังด้วยค่ะแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะที่คิดจะทำป้าหมอก็ขอแนะนำนะคะบอกว่าให้ทำในเรื่องที่เป็นไปได้ก่อนนะคะถ้าเราคิดหลายเรื่องนะคะพี่น้องคะและเราไม่ทำสักเรื่องนึงนั้นดูว่ามันจะจิตตกนะคะล้มเหลวยังไงไม่รู้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะหลายท่านนะคะเสน่ห์แรงค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าออร่าจะจับนะคะนี่อย่างนี้มีปฏิภาณไหวพริบมีสติปัญญาเป็นเลิศเรื่องของการงานก็โอเคค่ะอาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้ยังมีพลังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเรานะคะเกิดจากความฝันของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข 4 7นะคะและก็2 1 4 7 2 1ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะเด็กถือดาบอารมณ์อย่าร้อนนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้จะทำให้เราเสียการได้นะคะนี่นะแล้วก็เทสขึ้นนะคะพี่น้องค่ะอารมณ์ร้อนนะคะคิดอะไรสั้นๆนี่นะจะทำให้นะคะ เสียบริวารนะคะเสียเพื่อนฝูงอะไรนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพนะคะในส่วนของลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนได้ด้วยนะคะพี่น้องคะส่วนในเรื่องของการงานก็ถือว่ายังคงควบคุมได้อยู่แล้วก็งานยังคงที่จะก็เรียกว่างานยังดีอยู่นะคะพี่น้องคะนะเพราะว่าเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะไปหาหมอจริงๆด้วยนะคะไปตามหมอนัดนะคะ ไปตามหมอนัดนะคะหรือไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข13แล้วก็46ค่ะ13 46ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะ มี8ถ้วยนะคะจะเดินทางไปไหนหรือคิดจะเดินทางหรือเปล่าคะแล้วก็ไม่อยากที่จะไปนะคะพี่น้องคะน่าไปแล้วดีไปทำงานนะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพฤหัสบดียังคงเหนื่อยหนักอยู่นะคะหลายท่านนะยังคงเคลียร์งานนะคะแล้วก็ทำงานแต่เพียงผู้เดียวรู้สึกว่าเหนื่อยๆหน่อยนะคะแต่ด้วยความที่เราขยันอดทนนะคะและทุกอย่างต้องประคับประคองนะคะพี่น้องนะเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องนะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์เดินทางด้วยจริงๆนะคะมีไพ่เดินทางตั้งหลายใบแสดงว่าจะต้องออกเดินทางจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะเดินทางและดีค่ะพี่น้องนะไปทำกิจทำการนะคะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข87แล้วก็47ค่ะ87 47ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะ เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะลงตัวนะคะสุขภาพดีขึ้นนะพี่น้องวันศุกร์นะคะก็ถือว่าเจมอยู่นะคะในเรื่องของการเงินนะคะยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะใครที่ขอความช่วยเหลือใครไว้ก็น่าที่จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนี่นะคะและก็บางท่านก็อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับบริวารนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะไม่ใช่ที่คนอื่นนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข16นะคะแล้วก็18 16 18ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ The World นะคะพบทางออกทางสว่างหนึ่งละอุดมสมบูรณ์ขึ้นลงตัวขึ้นนะตั้งแต่ปีใหม่มาพี่น้องวันเสาร์ดีนะคะนี่นะการเงินก็เริ่มที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะนี่แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะบางท่านนั้นก็อ่อนแออ่อนเพลียนะคะก็บอกว่าควรที่จะพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะนี่พักนะคะให้หายเหนื่อยชาร์จแบตนั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะพี่น้องวันเสาร์นะคะบางท่านก็อาจจะมีข่าวดีนะคะนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพอย่างเดียวค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2143 2143ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ